สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็ผมบอสครับ ผู้จัดการการตลาดของทาง CPAC Metro นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกๆคนนะครับ มาดูโครงการ The Indies Condo นะครับพหลโยธิน 48 นะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการ low rise นะครับ 8 ชั้น 2 อาคาร และก็จะมีการใช้สินค้าพิเศษของทาง CPAC นะครับ นั่นก็คือสินค้า Advanced Waterproof นะครับ ซึ่งของตัว Advanced Waterproof เนี่ยเป็นยังไง ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้และทำงานยังไง เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านไปชมกันนะครับ เชิญเลยครับ
คอนกรีต CPAC สูตรพิเศษสำหรับงานดาดฟ้า พลังเกราะป้องกันโครงสร้างดาดฟ้า ปกป้อง ทนทาน มากกว่าคอนกรีตธรรมดาถึง 2 เท่า
งานเทคอนกรีตพื้น ดาดฟ้า ด้วยคอนกรีต CPAC Advanced Waterproof CPAC Advanced Waterproof ช่วยลดช่องว่างในเนื้อคอนกรีต เสริมเส้นใยเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของคอนกรีต ใส่สารผสมเพิ่มพิเศษ ให้สามารถสร้างผลึกสมานตัวเองเมื่อเกิดรอยแตกร้าวได้
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับปาย CPAC นะครับ แล้วก็อยู่กับช่างยิวนะครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตมาสัมภาษณ์ช่างยิวนะครับเกี่ยวกับสินค้า
ครับ
CPAC Advanced Waterproof นะครับ เริ่มคำถามแรกเลยนะครับ ทำไมถึงเลือกใช้ สินค้า CPAC Advanced Waterproof ครับผม
ครับก็จากที่หน้างานได้โจทย์มานะครับ ก็คือต้องการคอนกรีตที่แบบว่าสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ เพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำของดาดฟ้านะครับ แล้วก็ทาง CPAC ได้แนะนำคอนกรีตตัวนี้มา ทางหน้างานก็เลยลองใช้ดู ครับผม
คำถามที่สองนะครับช่างยิวมีอะไรจะบอก กับลูกค้า ท่านที่ยังไม่เคยใช้ครับ
ก็ถ้าหน้างานไหนนะครับ ที่ต้องการคอนกรีตที่มีคุณสมบัติก็คือซ่อมแซมตัวเองได้ แล้วก็เพื่อป้องกันการรั่วซึมอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยากให้ลองใช้ดู
ครับคำถามสุดท้ายนะครับ ขอสามคำให้กับสินค้า CPAC Advanced Waterproof ครับผม
ก็ไม่รั่วซึมครับ
เจาะจงคุณภาพ เจาะจง CPAC